มีความคืบหน้าค่ะ เป็นคดีดิไอคอน กรุ๊ป คุณผู้ชมยังคงจำกันได้ไหมคะ เนื่องจากว่าอัยการสูงสุดมีคำสั่งเห็นฟ้องนะคะมีความเห็นสั่งฟ้องค่ะ ทั้งบอสแซมแล้วก็บอสมินนะคะ โดยเตรียมนัดหมายยื่นฟ้องต่อศาลด้วยค่ะ ก็ถือว่านี่เป็นความคืบหน้านะคะสำหรับคดีดิไอคอน กรุ๊ปที่ทางด้านของนายยุรนันท์ ภมรมนตรี หรือว่าบอสแซม และนางสาวพีชญา วัฒนามนตรี หรือบอสมิน ที่อัยการคดีพิเศษมีคำสั่งไม่ฟ้อง เหตุเพราะว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอ และได้รับการปล่อยตัวในเวลาต่อมา จนกระทั่งอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ได้ทำความเห็นแย้งค่ะ เห็นควรฟ้องบอสแซมและก็บอสมินใน 5 ข้อหาหนัก ซึ่งความเห็นดังกล่าวนะคะ ก็ถูกส่งไปที่อัยการสูงสุดเพื่อพิจารณาชี้ขาด และปรากฏว่าเมื่อวานนี้ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีหนังสือความเห็นชี้ขาดของอัยการสูงสุด ส่งกลับมาที่อัยการสำนักงานคดีพิเศษ เห็นควรชี้ขาดตามความเห็นของอธิบดี DSI ให้ฟ้องผู้ต้องหาทั้ง2ราย โดยขั้นตอนต่อไปค่ะ ทางอัยการคดีพิเศษจะมีการนัดหมายผู้ต้องหาทั้ง2คนมาพบพนักงานอัยการเพื่อยื่นฟ้องตามคำสั่งชี้ขาดของอัยการสูงสุดต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังคงไม่จบต้องติดตามกันต่อค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ